สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สินนำเสนอเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้มีอาคารพาณิชย์นะครับติดถนนทำเลดีเหมาะกับการค้าขายมากๆนะครับอยู่ในเทศบาลอำเภอบางคล้าครับจังหวัดฉะเชิงเทราสวยใหม่ทำเลดี คูหานี้ไปชมกันเลยครับ นี่เลยอันนี้ถนนหน้าอาคารพาณิชย์ที่นำเสนอนะครับคอนกรีตกว้างๆแบบนี้เลยถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดใหม่นะครับเลี่ยงเลี่ยงเมืองบางคล้านะครับก็เข้าจากถนนเส้นหลักนะครับเส้นสามศูนย์สี่เนี่ยฉะเชิงเทรากบินบุรีเนี่ยเข้ามาถึงตัวตึกเนี่ยประมาณสักห้ากิโลนะเข้ามาเส้นหลักเส้นที่เข้าตัวเมืองบางคล้าเนี่ยก่อนถึง อนุสาวรีย์พระเจ้าตากนะครับจะมีไฟแดง เลี้ยวขวานะครับก็จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ถือว่าเป็น เส้นถนนเส้นเศรษฐกิจแห่งใหม่ของตัวบางคล้าตัวอำเภอบางคล้าเลยก็ว่าได้นะครับ แวดล้อมเนี่ยก็มีร้านค้ามี ร้านค้าต่างๆมากมายแบบนี้นะครับ แล้วก็อาคารพาณิชย์ที่นำเสนอเนี่ยอยู่ติดถนนเส้นนี้เลยสวยใหม่ๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับสิบแปดตารางวา มีกั้นห้องนอนไว้ด้วยนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ นี่ห้องนี้ห้องนี้ นะครับ หน้า อาคารพาณิชย์หลังนี้หันทิศใต้นะครับหันทิศใต้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ข้างๆก็จะเป็นร้านขายของชำนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นร้านขายยา นี่เลยกว้างๆเลยหน้าบ้านเอ่อหน้าตัวตึกเนี่ยกว้างประมาณห้าเมตรนะชั้นล่างเนี่ยก็ ปูกระเบื้องเอ่อเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเซนนะครับลายหินอ่อนแบบนี้สวยมากนะครับ ยังใหม่มากนะประมาณสองปีได้นะครับ ประมาณสองปีได้ฝ้าเป็นผ้าจับเรียบแบบนี้นะครับไฟเป็น แอล อี ดี ดาวไลท์ด้านหน้าก็จะมีประตูม้วนนะครับประตูเหล็กม้วนแบบนี้สองชุดนะชุดบานใหญ่แล้วก็ชุดบานเล็กเอาไว้เดินเข้าออกนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องโถงแบบนี้แล้วก็ชั้นบนก็จะมีกั้นห้องนอนไว้สองห้องนะครับ ห้องน้ำมีสองห้องชั้นล่างหนึ่งห้องชั้นบนหนึ่งห้องนะครับ ชั้นล่างก็ห้องน้ำชั้นล่างก็จะอยู่ใต้บันไดตรงนี้แหละ เนี่ยนะครับก็ จุดอ่างล้างหน้ากับกระจกเขาเอามาไว้ข้างนอกนะครับ ห้องนี้อยู่ใต้บันไดนะครับห้องน้ำชั้นล่าง ก็ยังใหม่นะครับยังใหม่ ยังใหม่มากนะครับใกล้อะไรบ้างนะครับก็ เข้ามาจากถนน ตรงแยกไฟแดงตรงที่เข้าเลี่ยงเมืองเส้นนี้เส้นใหม่เส้นนี้ประมาณสักหกร้อยเมตรนะแล้วก็เลยตัวตึกไปเนี่ยก็จะมีไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่งก็มีสำนักงานประปานะครับประมาณสัก สี่ห้าร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายก็จะไปสำนักงานเทศบาลนะครับตลาดเก่าเนี่ยตลาดบางคล้าเนี่ยประมาณสักกิโลครึ่งนะ ไป ตัวเมืองฉะเชิงเทราประมาณสักยี่สิบห้ากิโล นี่เลยนะครับสวยๆใหม่ๆเลยทำเลดีมากๆนะครับเหมาะค้าขายมากๆนะครับ บันไดทางขึ้นนี่อยู่ตรงนี้ราวบันไดให้อย่างดีแบบนี้เลยสแตนเลสไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนนะครับ โครงสร้างบันไดก็เป็นคอนกรีตนะครับปูกระเบื้องไว้ให้สวยๆเลยลายไม้นะครับด้านหลังต่อเติมหลังคาทำโครงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีประตูออกไปด้านหลังนะครับนี่ทำหลังคาไว้เต็มพื้นที่ด้านหลัง มีใส่กระเบื้องใส่ไว้นะครับ กลางวันนี่สว่างมากไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ built-in เคาน์เตอร์ไว้ให้แบบนี้ มีซิงค์สแตนเลสแถมให้นะครับด้านล่างก็มีตู้เก็บของ นิดหน่อยนะครับตรงนั้นปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งให้แล้วนะครับนี่แถมให้เลยแถมให้เลย อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีจุดติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีปลั๊กไฟ นี่อันนี้จะเป็นส่วนของ ที่ต่อเติมด้านหลังนะครับก็ทำเป็นครัว กว้างๆโล่งๆแบบนี้เลย อ่าหันออกหันหลังกลับมาดูภายในกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นมุมห้องโถงชั้นล่างนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านก็กว้างๆแบบนี้เลย ทำค้าขายได้สบายนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราตามผมไปชมชั้นสองกันต่อได้เลยนะครับนี่บันไดทางขึ้น เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับ วนซ้ายนิดนึง นี่ราวบันไดเป็นสแตนเลสนะครับทั้งชุดนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับชั้นสองขึ้นมาก็จะเป็นโถงบันไดชั้นสองกว้างยาวไปถึงด้านหน้าเลยแล้วก็มีประตูออกไป เทอร์เรสด้านหน้านะครับนี่แบบนี้ นี่เลยนี่เลย ลูกกลมตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับนี่ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มุ่งหน้าไป ก็จะไปเจอแยกไฟแดงนะแยกไฟแดงก็มีสำนักงานประปานะครับประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายก็จะไปสำนักงานเทศบาลประมาณสัก เก้าร้อย เมตรนะครับเก้าร้อย เมตรแล้วก็วนไปเข้าตลาด ตลาดได้นะครับตลาดสด นี่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอาคารพาณิชย์เหมือนกันแล้วก็มีอู่ซ่อมรถนะครับ สวยๆใหม่ๆทำเลดีนะครับฝั่งนี้เข้ามาจากเส้นหลักนะครับที่เข้า ตัวเมืองบางคล้านะครับจากแยกไฟแดง ก่อนอนุสาวรีย์ พระเจ้าตากสินนะครับก็ เข้ามาประมาณสักหกร้อยเมตรก็ถึงตัวตึกตัวนี้แล้วนี่แบบนี้ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูภายในตัวอาคารกันต่อนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับอันนี้โถงชั้นบนจากมุมระเบียงนะครับแบบนี้ ถ้าได้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับแคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ แอท โฮม สี่ นะครับ แอท ไซน์ โฮมบ้านแล้วก็เลขสี่นะครับ นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ กว้างนะครับลงเตียงหกฟุตได้สบาย ลงตู้เสื้อผ้าห้าฟุตหกฟุตได้ หน้าตึกหลังนี้หันทิศใต้นะครับด้านหน้าหันทิศใต้นะครับทิศดีด้วย ทิศใต้ลมเย็น ลมเข้าตัวบ้านตลอดทั้งปีนะครับ ลูกค้า request หากันเยอะนะครับหน้าบ้านหันทิศใต้นะครับ อ่ะโอเคต่อกันด้วยห้องน้ำชั้นบนครับ ห้องน้ำมีสองห้องชั้นบนหนึ่งห้องชั้นล่างหนึ่งห้องนะครับก็สวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ อายุตึกแค่ประมาณสองปีนะครับ ยังใหม่มาก นี่เลยนี่เลย อ่ะโอเคห้องที่สองนะครับห้องนี้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องข้างหน้าด้วยนะ ลงเตียงหกฟุตได้สบายครับลงเตียงหกฟุตลงตู้เสื้อผ้า ห้าฟุตหกฟุตได้เลยนะครับแล้วก็มีหน้าต่างชุดเดียวนะครับชุดด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นพื้นที่ พื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับเปิดก็ลมเข้าเย็นๆเลย เป็นพื้นที่สีเขียวมองไปก็เขียวๆแบบนี้นะครับนี่ ฝั่งเนี้ย เทศบาล บางคล้านะครับ ตัวตลาดเก่าก็อยู่เส้นนี้เส้นที่ขนานเส้นเส้นข้างหน้าตึกนี้แหละครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้ออาคารพาณิชย์นะครับทำเลดีๆเหมาะกับการค้าขายนะครับแถวอำเภอบางคล้านะครับอยู่ในเขตเทศบาลหรือจะทำธุรกิจแถวฉะเชิงเทรานะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมอาคารพาณิชย์คูหานี้ได้นะครับสวยทำเลดี ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอาคารพาณิชย์คูหานี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย